สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ เป็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้ชมครับ มีคณะกรรมการ ตั้งขึ้นมามากมายครับ เพื่อสอบสวนกรณี ลูกเศรษฐีกระทิงแดงชนขับรถชน ดาบตำรวจสน.ทองหล่อครูดไปสองร้อยเมตรถึงแก่ความตาย เดี๋ยวนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ นับตั้งแต่ต้นเรื่อง คือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน ต่อมาก็ สำนักงานอัยการสูงสุดก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนไต่สวนเรื่องบอสวิทยา นอกจากนั้น ทางรัฐบาลเอง ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจดูบนหนึ่งว่าไม่กระตือรือร้นเสียอย่างเอาการเอางานก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องบอสอยู่วิทยาขับรถชนตำรวจตาย เอาการเอางานกันเหลือเกินนะครับ ก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร สภานิติบัญญัติแห่งชาติคณะกรรมาธิการการยุติธรรมของสนช.ก็สอบสวนเรื่องนี้ จนเป็นต้นเหตุร้องขอความเป็นธรรมไปยังอัยการและอัยการนำไปสู่การมีคำสั่งไม่ฟ้องในที่สุด ท่านผู้ชมครับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย มีคนมาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องลูกเศรษฐีขับรถชนตำรวจตายนี่มากมายครับเกือบจะครบทุกองค์กรละ แรกสุด ตำรวจสน.ทองหล่อ โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ท่านขอออกหมายค้นและนำกำลังตำรวจร้อยสองร้อยคนไปล้อมบ้าน ของอยู่วิทยากระทิงแดง แล้วก็มีอารมณ์นะครับด่า ถึงขั้นด่าตำรวจสวปสน.ทองหล่อเอาไปช่วยราชการ ตามที่ท่านมีอำนาจ คือตำรวจตายแล้วยังไปเข้าข้าง กูไม่ยอมตำรวจตายทั้งคนนี่เป็นคำพูดของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ต่อมามีการรัฐประหารก็เด้งท่านออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสสในสภาก็ทวงถามครับหารือเป็นสสหญิงจากพรรคพลังประชารัฐถามถึง ต้นสายปลายเหตุและเรื่องของบอสอยู่วิทยาในสภาผู้แทนราษฎร เข้ามายุ่งเกี่ยวมากมายทุกองค์กรครับ แล้วสังคมถามว่า เมื่อมีองค์กรคณะกรรมการมากมายขนาดนี้จะเชื่อคณะกรรมการอันใดเป็นข้อยุติ หากกรรมการทางรัฐบาลโดย วิชามหาคุณเนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นใครอยู่แล้วเป่านกหวีดมาหรือเปล่า กรรมการจากรัฐบาลเนี่ยนะครับแต่งตั้งคณบดีจากธรรมศาสตร์จากจุฬาจากรามคำแหง เอา นายกสภาทนายความเอาเลขาธิการกฤษฎีกามานะครับ ดูว่าหนึ่งถึงท่าทางขึงขังเหลือเกิน และทางอัยการก็เอามือดีๆของอัยการเจ็ดคนตำรวจก็เอามาตำรวจแล้วนี้ตำรวจเมื่อวานนี้ก็มาแถลงว่าเรื่องนี้จะพลิกฟื้นไปได้มันยุติไปแล้ว แล้วจะเอาอยัางไงครับ ถ้าความคิดเห็นขัดแย้งกันเนี่ยจะทำยังไง ผมถามหน่อย ใครจะรับผิดชอบในกรณีนี้ครับ ถ้าเป็นผมนะครับถ้ามีจิตสำนึก ในระบอบประชาธิปไตยประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ คนที่ต้องรับผิดชอบต้นเหตุแรกสุดคือ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลาออก จากทิพย์ต้องลาออก เพื่อแสดงความรับผิดชอบ ต่อมาเป็นอันดับสองคืออัยการสูงสุดต้องลาออก รับผิดชอบต่อเรื่องนี้ แต่ก่อนสั่งฟ้องแล้วต่อมาสั่งไม่ฟ้องสังคมกังขา คุณทำให้กระบวนการยุติธรรมหมดความหมาย ถ้าเป็นผมผมลาออกจากอัยการสูงสุด ท่านผู้ชมครับคราวนี้อัยการสำนักงานอัยการสูงสุดก็ดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีใครเป็นคนรับผิดชอบครับฝ่ายการเมือง ฝ่ายการเมืองเนี่ยอัยการกับตำรวจขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเป็นใครครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งนักศึกษานักเรียนนักศึกษากำลังขับไล่ กำลัง บีบกำลังบีบคั้นให้ยุบสภาและร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้อยู่ การรับผิดชอบในทางการเมือง นอกจากผบ.ตร.ต้องลาออกอัยการสูงสุดต้องลาออกแล้ว คนที่สมควรต้องรับผิดชอบต่อสังคมต่อกรณีนี้เพื่อกอบกู้ศรัทธาเรื่องความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมตำรวจอัยการกลับคืนมา ก็คือ นายกรัฐมนตรีต้องลาออกในเรื่องนี้ครับ ต้องลาออกในเรื่องนี้ ฝ่าย นิติบัญญัติ คือคุณศิระเจนจาคะ ก็ทำทีจะมาตรวจมาสอบมาไต่สวน คุณค่า ของการไต่สวนความเชื่อถือมันมีไหมครับ กระดุมเม็ดแรกมันกัดผิดครับ มันกัดผิด คือ เบี้ยแรกเบี้ยของกระดานหมากรุกเดินผิดตั้งแต่ตราแรกมันก็ล้มทั้งกระดานครับ กระบวนการยุติธรรม ถูกเงินตราเงินสั่งมาครับเงิน จ้างผีให้โม่แป้งได้เขาว่าอย่างนั้นครับ เงิน เงินทำให้ จิตใจคนโหดร้ายหวั่นไหว เงินทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ มีคำพูดว่าคุกมีไว้ขังคนจนถ้าเป็นคนรวยระดับเศรษฐีกระทิงแดงไม่มีทางติดคุกครับ ครอบครัวอยู่วิทยาก็ปล่อยลอยแพกันแล้วนะครับ ไม่เอาบอสอยู่วิทยาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมนี้ผมมาจัดรายการไลฟ์สดในวันนี้อยากถามประยุทธ์จันทร์โอชาครับคุณจะปล่อยให้ประเทศอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรต้องเด็ดขาด คือคุณต้องลาออก ประเด็นนี้ประเด็นเดียวก็คุณก็อยู่ไม่ได้แล้ว บริหารราชการแผ่นดินประเทศนี้ไม่ได้จริงๆครับ นอกจากเรื่องอื่นบริหารงานล้มเหลวเศรษฐกิจตกต่ำล้มเหลวต่างๆเนี่ยคุณก็ไม่ควรอยู่ในตำแหน่งแล้ว แค่เรื่องขับรถชนคนตายเนี่ยครับผมเป็นทนายความมา ขึ้นทะเบียนครั้งแรกกับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ทำมาหากินโดยสุจริตในวิชาชีพทนายความรู้เคยว่าความเรื่องรถชนคนตายโดยประมาทประมาทร่วมกัน วิธีการต่อสู้คดีก็ให้ผู้เสียหายผู้ตายญาติพี่น้องผู้ตายไปเจรจาอะไรต่างๆชดใช้ค่าเสียหายดูแลจิตใจกัน ศาลจะลงโทษหนักคือจำคุกหรือรอการลงโทษรออาญาก็เคยมีนะครับเรื่องพวกนี้ณปัจจุบันนี้เสีย รถเบนซ์ที่ขับรถชนทั้งพ่อทั้งแม่ตายเขาจ่ายเงินสี่สิบห้าล้านศาลรออาญาแต่ตอนนี้อัยการอุทธรณ์ ยิงเสือดำติดสินบนให้แก่ เจ้าพนักงานนะครับ อีอีตันไทยจำได้ไหมครับศาลอุทธรณ์พิพากษายืนให้สินบนจำคุกหนึ่งปีไม่รออาญา กอบกู้หน่อยครับกระบวนการยุติธรรมถ้าไม่มีความยุติธรรมประเทศนี้อยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้จริงๆครับประยุทธ์เองเป็นใคร คุณเป็นใคร ที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมประเทศไทยล้มเหลว ออกไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ